ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีค่ะ พบกับขวัญข้าวการพิชาสถาปิตานนท์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะเข้าอยู่ที่นี่เลยค่ะ บ้านเพค่ะ กับเทศกาลนะคะ เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนั่นเองค่ะ ในงานในวันนี้นะคะเขาบอกว่ามีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงฟรีคอนเสิร์ตนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้อิ่มเอมกับบรรยากาศทะเลหน้าหนาวนะคะ รวมถึงอาหารอร่อยๆสดๆนะคะ ที่เขาบอกว่าปลาหมึกเนี่ยเยี่ยมที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงมีกิจกรรมทางด้านกีฬาด้วยว่าจะเป็นไตรกีฬานะคะ หรือว่าเป็นการ ว่ายน้ำนะคะ ข้ามเกาะไปเกาะเสม็ดนั่นเองค่ะ โอ้โห กิจกรรมเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ จะพลาดได้ยังไงคะ แต่ว่ารายละเอียดทั้งหลายทั้งมวลนะคะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอ ถามนะคะ ท่านปลัดจังหวัดระยองค่ะ นายธีรวัฒน์สุขสุดนั่นเองนะคะ ว่าท่านมีความพร้อมเรื่องทางด้านพื้นที่นะคะ ของแหล่งท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณครับท่านพิธีกรครับท่านสื่อมวลชนพี่น้องทั้งจากกรุงเทพนะฮะแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ณที่นี้นะครับทุกท่านนะครับ จังหวัดระยองเนี่ยเป็นจังหวัดที่ มีพื้นที่นะฮะ ชายฝั่งนะฮะภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับซึ่งได้รับการขนานนามนะครับว่าเป็นเมืองแห่งกวีศรีรัตนโกสินทร์นะฮะท่านรู้ในนามของสุนทรภู่นะครับซึ่ง จังหวัดระยองเนี่ยนะครับประกอบด้วยพื้นที่ที่ติดชายทะเลนะฮะ เป็นระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ หาดดังๆของเราก็มีหลายหาดครับหาดสวนสนบ้านเพครับหาด แหลมแม่พิมพ์หาดแม่ลำพึง บ้านก้นอ่าวหาดแหลมเจริญหาดแสงจันทร์หาดน้ำดินหาดพยูนหาดพลานะฮะซึ่งหาดต่างๆเหล่านี้ มีความสวยงามมากครับเป็นระยะทาง ติด ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับซึ่ง เกาะเสม็ดนะฮะที่ท่านเห็นอยู่ฝั่งโน้นนะครับก็เป็นเกาะเรียกว่าเป็นเกาะแก้วพิสดารนะครับซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ในวรรณคดีเรื่องพระแพรมณีของสุนทรภู่นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวครับที่เป็นที่นิยมนะฮะของทั้ง ชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ จากสถิติที่ผ่านมานะครับในแต่ละปีจะมีผู้ที่ไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดเนี่ยนะไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน นะฮะ คาดว่าในบางปีนะฮะจะถึงประมาณหนึ่งล้านคนนะครับซึ่งในกลุ่มนี้นะฮะจะเป็นนักท่องเที่ยว ชาวไทยเนี่ยนะฮะประมาณร้อยละเจ็ดสิบนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติร้อยละสามสิบครับนะฮะที่มา มากๆก็คือ ทางแถบสแกนดิเนเวียครับเพราะว่าเขาหนีหนาวนะฮะมาอยู่ที่นี่เป็นเวลานานนะฮะทำให้ ชื่อเสียงของเกาะ เสม็ดนะฮะเป็นที่สนใจนะฮะทั้งของในกลุ่มของคนไทยนะครับและคนต่างชาตินะฮะซึ่งบริเวณรอบๆเกาะเสม็ดนั้นนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายอ่าวครับเมื่อสักครู่พิธีกรได้กล่าวไปแล้วครับเป็นต้นว่าอ่าวกลางนะครับหาดทรายแก้วหาดวงเดือนอ่าวพร้าว นะครับอ่าวไผ่นะฮะอ่าวทับทิมอ่าวนวลนะฮะ อ่าวกิ่วนอกอ่าวกระรังนะครับ อีกหลายอ่าวครับที่ไม่สามารถกล่าวได้หมดนะครับแล้วก็ในบริเวณปลายแหลมนะด้านใต้ก็ยังเป็นเกาะเล็กๆอีกสามเกาะ นะครับท่านลองชมทัศนียภาพดูนะครับอีกสามเกาะก็คือมีเกาะจันทร์นะฮะเกาะฉลามเออสันฉลามครับแล้วก็เกาะหินขาวนะฮะซึ่งเป็นหินล้วนนะฮะไม่มีต้นไม้นะเป็นที่อาศัยแล้วก็วางไข่ของนกนางนวลครับนอกจากนั้นนะฮะในเกาะในทะเลใกล้ชายฝั่งก็ยังมีอีกแปดเกาะนะอยู่ในกลุ่มนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกาะที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ มองทะเลไปนะก็จะเห็นเกาะด้วย นะฮะนอกจากนั้นนะครับหมู่เกาะเสม็ดแล้วนะครับจังหวัดระยองเนี่ยนะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวและมีกิจกรรมน่าสนใจอีกหลากหลายประการนะครับไม่ว่าจะเป็นเ เรื่องของ กลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับ ผลิตไม้กฤษณานะฮะเขาวงเขาแหลมย่า นะครับมีชุมชนบ้านจำรุงครับที่ให้เรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะซึ่งเป็นปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมีตลาดบ้านเพครับน้ำตกเขาชะเมานะฮะซึ่งเป็นน้ำตกน้ำตกที่เขาเรียกว่าน้ำตกคลองน้ำใสนะครับนอกจากนั้นยังมีพระเจดีย์กลางน้ำนะครับมีพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดบ้านดอน นะครับแล้วก็เมืองเก่าระยองนะฮะเมืองเก่าระยองนี่หลายท่านคงอาจจะยังไม่ทราบครับเมืองเก่าระยองนี่ก็คือ สถานที่ที่เป็น ถนนยมจีดานะฮะจะเป็นถนนสั้นๆครับนะแต่เปี่ยมไปด้วย ของเก่านะฮะเปี่ยมไปด้วยของเก่านะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเรือรบหลวงประแสด้วยเป็นต้นนะครับนะส่วนนี้นะครับในเรื่องของกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวนะระยองนี่มีความพร้อมมากนะครับเรามีจุดชมพระอาทิตย์ยามเย็นจังหวัดระยองนะครับบริเวณท่าเรือศรีศรีวิภาศรีวิกานะครับและแล้วก็บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าแล้วก็หมู่เกาะเสม็ด นะซึ่งตอนนี้ที่เกาะเสม็ดมีความพร้อมมากครับถนนหนทางนะฮะมีแสงสว่างนะครับแล้วก็พร้อมครับที่จะให้ นักท่องเที่ยวได้ไปเที่ยวกันครับเรามีการมีเรือนะครับที่จะให้ล่องดูหิ่งห้อยนะฮะบริเวณปากน้ำประแสนะครับหรือท่านชอบที่จะดำน้ำนะฮะมันเป็นน้ำตื้นๆนะฮะดำน้ำตื้นที่เกาะทะลุนะฮะเดินป่าชมธรรมชาติเกาะกูดีนะฮะเรามีหลากหลายนะฮะสัมผัสทั้งวิถีชีวิตชาวประแสด้วยนะครับแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ก็มีอีกหลายแห่งครับไม่ว่าจะเป็นเกาะมันใน นะฮะแหล่งเพาะพันธุ์เต่าทะเลนะฮะสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองเป็นต้นนะครับที่มีคนนิยมไปเที่ยวอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับอันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับนอกจากความงามทางธรรมชาตินะฮะระยองยังเป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าปลาหมึกที่อร่อยที่สุดอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่บ้านเพ นะปลาหมึกที่ไหนไม่อร่อยเท่าที่บ้านเพครับนะผมยืนยันเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบรับประทานปลาหมึกนะฮะนอกจากนั้นยังเป็นแหล่งปลูกต้นไม้ไอ้ผลไม้เมืองร้อนที่มีคุณภาพนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะฮะเงาะทุเรียนมังคุดครับนะฮะปีที่แล้ว ขายดีมากนะฮะก็เข้าใจว่าปีนี้ก็คงจะมีผลผลิตนะฮะมาให้ทุกท่านได้ บริโภคกันนะฮะในช่วง เดือน เมษาเดือนพฤษภานะครับครับนอกจากนั้นนะครับ ยังเป็นที่ตั้งของโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นเศรษฐกิจแห่งใหม่ของประเทศด้วยนะครับ จังหวัดระยองนอกจากจะเป็นเมืองที่รู้จักกันในฐานะเมืองแห่งผลไม้แล้วนะครับก็ มีดีทั้ง มังคุดทุเรียนเงาะนะครับก็นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารนะครับอาหารทะเลสดนะครับแปรรูปนะฮะกะปิน้ำปลาเขาบอกที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่ระยองนะครับเนื่องจากว่ามีความเหมาะสมของสภาพดินฟ้าอากาศที่เอื้ออำนวยนะฮะทำให้ระยองเนี่ยนะครับได้ชื่อว่า เป็นจังหวัดที่ มี จี ดี พี นะครับคือรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีเนี่ยสูงที่สุดในประเทศไทยขณะนี้นะครับแล้วก็มีสถานที่ต่างๆได้มีโอกาสให้รับการท่องเที่ยวอย่างมากครับฮะซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับก็จะมีงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดเนี่ยอยู่สองงานนะครับก็คืองานที่เราแถลงข่าวกันในวันนี้นะครับก็คืองานเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะฮะนอกจากนั้นก็ยังจะมีงาน ภูมิบุรีศรีนะระยองนะฮะซึ่งทั้งสองงานเนี่ยจะทำให้จังหวัดระยองเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น นะครับแล้วก็ช่วงปลายปีนะฮะก็จะมีงาน งานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะเราจะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะจนถึงวันที่ สาม มกราคมนะฮะเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย นะครับ ผมก็ขอเชิญชวนนะครับว่าเราพื้นที่ของจังหวัดระยองเนี่ยมีความพร้อมนะครับมีทะเลที่สวยมีผลไม้ที่อร่อยนะฮะนักท่องเที่ยวนะฮะก็ทราบครับว่าเรามีงานเทศกาลท่องเที่ยวประจำปีที่น่าสนใจนะฮะก็จะมาเที่ยวกันอย่างเช่นงานเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดเป็นต้นนะครับก็เรียนยืนยันครับเป็นโอกาสดีครับที่ระยองจะได้ประชาสัมพันธ์นะครับให้ทุกท่านได้มาท่องเที่ยวได้รู้จักรู้จักจังหวัดระยองมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะท่านปลัดอย่างมากเลยนะคะที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับพื้นที่นะคะรวมถึงการจัดงานที่เรียกได้ว่ามีความพร้อมอย่างเต็มที่เลยนะคะที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากจังหวัดอื่นๆนะคะรวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะคะที่จะมาเที่ยวงานในครั้งนี้ค่ะอย่าลืมชื่องานนะคะเที่ยวทะเลนะคะหาดบ้านเพเกาะเสม็ดครั้งที่สิบสี่นั่นเองค่ะต่อไปเลยดีกว่านะคะก็อยากจะขอเรียนถามนะคะท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานจังหวัดระยองนะคะคุณพสิตาอินพันธ์นั่นเองค่ะถึงภาพรวมนะคะของการท่องเที่ยวจังหวัดระยองนะคะแล้วก็แนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ่อเรียนท่านปลัดจังหวัดนะคะและผู้เข้าร่วมแถลงข่าวทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ สถานการณ์ท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนะคะถึงแม้ว่าจังหวัดนี้เราจะโดนผลกระทบในเรื่องของน้ำมันบ้าง แต่ว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวก็ยังขึ้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประมาณ ห้าล้านหกแสนกว่าคน พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยตัวเลขขึ้นมาร้อยละหกนะคะก็เป็น ห้าแสน ห้าล้านหกแสนกว่าคนนะคะในส่วนของรายได้เองนั้นรายได้ก็มี ที่ที่เข้ามาก็คือ สองหมื่นสามพัน ห้าแสน นะคะรายได้มากทีเดียวนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นคนไทยอย่างที่ท่านปลัดว่าเมื่อกี้นะคะค่ะแต่ก็ดีค่ะเพราะว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะคะทีนี้ลูกค้าที่มาที่ระยองเนี่ย มาจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะทางททท.เองเนี่ยเราก็มีแผนที่จะไปดึงนักท่องเที่ยวจากทางภาคอีสานและภาคเหนือนะคะเนื่องจากว่า ทั้งสองภาคนี้ไม่มีทะเล แล้วก็ชอบอาหารทะเลชอบทะเลนะคะ เราก็เลยพา ทีมงานของเราเนี่ยนะคะซึ่งจะมีผู้ประกอบการซึ่งมีท่านนายกด้วยนะคะเดินทางไปชักชวนให้เขาเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จทำให้ตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของสวนผลไม้ซึ่งเป็นตัวแข็งอีกตัวหนึ่งจุดแข็งของเราเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยชาวสวนถล่มทลายเลยนะคะบางบางสวนเนี่ยได้รับเงินเป็นล้านเลยนะคะตรงจุดนี้ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของททท.นะคะว่า เราอยากจะทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยลงไปถึงชุมชนให้มากที่สุดนะคะ เราจะทำต่อไปในปีต่อไปนะคะค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการกระจายรายได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะรวมถึงเขาเรียกได้ว่าไงอะจังหวัดระยองเนี่ยบางทีแบบบางคนมาแล้วเนี่ยยังแบบเอ้ยจะเที่ยวที่ไหนหรืออะไรยังไงอาจจะแนะนำจุดท่องเที่ยวรวมถึงสิ่งที่สำคัญเป็นจุดเด่นของจังหวัดระยองด้วยใช่ไหมคะ อืมค่ะและนั่นก็คือ คำนะคะจากท่าน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวนะคะขออีกนิดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ในปีต่อไปที่เราจะทำเนี่ยนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเช่นกันค่ะเวลาเรามาทำงานเนี่ยเราก็ต้องดูพื้นที่ว่าในพื้นที่เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
นะคะหลายคนคงจะงงว่าเอ๊ะระยองมาทำอะไรกับสุขภาพแต่จริงๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพตั้งอยู่ค่ะเขาตั้งมาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้มากกว่านะคะบริษัทนำเที่ยวทุกบริษัทเวลาพานักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็จะต้องแวะที่นี่อยู่ในโปรแกรมทัวร์อยู่แล้วนะคะแต่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราไปค้นหาเนี่ยเราก็เอามาต่อยอดเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการในจังหวัดระยองเนี่ยทำตรงนี้ขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมนะคะในอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านดำรัสไว้ว่าอยากให้คนไทยได้ใช้สมุนไพรไทยนะคะเป็นอาหารและเป็นยารักษาโรคเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเพราะนั้นพวกเราคนไทยควรจะได้ใช้ตรงนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองเนี่ยก็ได้จับมือกับทางสวนสมเด็จพระเทพนะคะทำโครงการกินยังไงไม่ป่วย
อ๋อ ค่ะ กินยังไงไม่ป่วยคะ
ใช่ค่ะคือกินตามธาตุทุกคนมีธาตุอยู่ในตัวธาตุเจ้าเรือนนะคะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะเช่นมกราถึงมีนานะเป็นคนธาตุไฟเพราะฉะนั้นในตัวเขาเนี่ยก็จะร้อนแต่ว่าการเผาผลาญของในร่างกายเขาเนี่ยจะดีพวกนี้จะไม่ค่อยอ้วน
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ว่าอารมณ์จะร้อนหน่อยนะคะมันจะมีความร้อนเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เจ้าเรือนของเขาเนี่ยมีความสมดุลกันเนี่ยอาหารที่จะรับประทานเนี่ยก็ควรจะเป็นอาหารที่เย็น
อ๋อเรียกได้ว่าเป็นคนอย่างไรก็ควรจะกินให้ถูกกับตัวเองใช่ไหมคะ
นะคะอย่างเช่นมะระ ใช่ค่ะมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความสมดุลกันนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วเราก็จะประสานกับทางผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือโรงแรมนะคะซึ่งตำนานป่าเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะและท่านก็ยินดีที่จะส่งเสริมตรงนี้ด้วยนะคะเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราสามารถทราบได้เลยว่าเขาอยู่ในธาตุอะไรนะคะและเราก็จัดอาหารให้ตรงนั้นเรียกว่ามาระยองแล้วก็กลับไปด้วยความมีสุขภาพที่ดีด้วยปีหน้านี้เป็นเราประกาศให้เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นการรักสุขภาพแบบวิถีไทยนะคะนอกจากนี้แล้วยังมีในเรื่องของการทำบุญไหว้พระคนไทยขาดไม่ได้ในเรื่องของการทำบุญนะคะที่ระยองเองก็มีวัดมากมายนะคะหลวงพ่อดังๆก็เยอะมากเลยเพราะนั้นเราจึงมีโครงการที่เรียกว่าเติมบุญถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้ชีวีมีสุขนะคะตรงนี้เราจะมีกูรูมาพูดในเรื่องนี้นะคะ
อ๋อ
เหมือนกับการเดินทางถ้าเราจะไปที่ใดสักที่หนึ่งถ้าเรารู้จักวิธีลัดเนี่ยเราจะไปได้เร็วนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเช่นกันการทำบุญเนี่ยเราทำยังไงให้ได้บุญมากเหมือนกันนะคะแล้วก็ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนั้นเราจะมีการเชิญชวนคู่รัก จากทั้งในประเทศนะคะแล้วก็ต่างประเทศมากันที่จังหวัดระยองเพราะว่าเรามีเกาะเสม็ดเกาะมันนอกมันในเยอะแยะนะคะตรงนี้แล้วก็โรงแรมที่หรูๆก็มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเชิญคู่รักตรงนี้มาทำอะไรมาสร้างบ้านให้ปลามาปล่อยเต่า
สร้างบ้านให้ปลา
เพราะนั้นมาปล่อยปล่อยเต่าปล่อยเต่านี่ก็เป็นความเชื่ออีกนะคะที่เราเชื่อว่าเต่าเนี่ยมีอายุยืนซึ่งเขาก็อายุยืนจริงๆและการปล่อยเต่าถ้าท่านปล่อยเป็นคู่ท่านก็จะมีชีวิต รักที่ยืนยาวนะคะตรงจุดนี้เราก็พยายามที่จะหากิมมิคต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนเดินทางมาเพราะถ้าเราขายแต่แหล่งท่องเที่ยวเดิมๆไม่มีสีสันนั้นคนก็จะเบื่อได้นะคะ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นสีสันใหม่ๆนะคะของจังหวัดระยองที่น่าค้นหาและก็มาเที่ยวกันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดระยองค่ะ ต่อไปเลยดีกว่านะคะก็จะมาถามนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเพค่ะคุณไพรัตน์นะคะอรุณเวสเศรษฐ์ค่ะได้เล่าถึงความเป็นมาของงานนะคะหลายคนอยากรู้ว่ามีสิบสี่ครั้งแล้วเนี่ยความเป็นมาเป็นอย่างไรสำหรับเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดค่ะ
ครับท่าน ปลัดจังหวัด ท่าน รองนายกอบจท่าน ท่องเที่ยว จังหวัดระยองท่านนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดระยองท่านพิธีกรและท่านสื่อมวลชนครับ ครับณการจัดงานเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ด ปีนี้นะครับเป็นครั้งที่ สิบสี่ครับ ถือว่าเป็นการจัดงานที่ ยาวนาน นะครับแล้วก็คงจะต้อง มีต่อๆไป นะครับ ในเรื่องของการจัดงานนะครับเรา เป็นศูนย์กลางของ จังหวัดระยองนะครับเราอยู่ในอำเภอเมืองพื้นที่ตำบลเพ นะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้ามาจังหวัดระยองนะครับ บ้านเพ มีจุดขาย ที่ รู้จัก ระดับประเทศนะไม่ว่าเรื่องของ เกาะเสม็ดหรือเกาะแก่งที่มีอยู่นะครับจำนวนมากมายพร้อมทั้งบริเวณชายหาด ผู้ที่จะมาระยอง นะครับแล้วก็มาพักบริเวณชายหาด มาพักบริเวณ รีสอร์ทต่างๆนะใน area ร้อยกิโลเมตรที่เป็น ชายหาดของจังหวัดระยองเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาบ้านเพ เป็นสิ่งที่เราจัดให้เป็นของฝัน เป็นของรางวัล นะสำหรับการท่องเที่ยวจังหวัดระยองของเราเราจัดอีเวนต์นี้ขึ้น นะครับ เรามีกิจกรรมที่จะให้เกิดความประทับใจ นะเมื่อมาแล้วเนี่ยครับท่านมาพักตามชายหาดท่านแวะ นะมาพักผ่อนมาชมกิจกรรม ต่างๆนะครับเรามีการจัดกิจกรรมในงาน เรื่องของ ซุ้มอาหารนะครับที่เรามีเสน่ห์หรือเรามี ความร้อนและโดดเด่นนะฮะเรามีซุ้มอาหารทะเลสดไม่น้อยกว่าร้อยซุ้มนะครับที่จะมาบริการเน้น สะอาด รสชาติอร่อย และก็ราคาประหยัดนะครับที่จะมาบริการให้นักท่องเที่ยวที่มาพักบริเวณชายหาดนะครับ ได้ มาเที่ยวชมในงานนี้ครับเรายังมี แสงสีเสียงเวทีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ นะครับมีดาราศิลปินให้ท่านได้ชมนะครับในแต่ละคืน ต้องบอกว่าชมฟรี บนเวทีขนาดใหญ่ นั่งทานอาหารนะครับแล้วก็ ชมคอนเสิร์ตนะริมทะเลนะครับ ต้องร้องเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่เราให้รางวัล หรือให้ของฝันก่อนจะถึง ปีใหม่นะครับ งานเทศกาลเที่ยวทะเลที่จัดขึ้นนี้ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่บรรจุไว้ทางททท.คือกำหนดไว้ หก ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปีนะครับก็ขอฝากเชิญชวนนะครับ
ค่ะ และนั่นก็เป็นคำยืนยันนะคะว่าในปีนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะ ในงานเทศกาลครั้งนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นตะกี้นะคะ ท่านได้บอกไว้ว่าทุกภาคส่วนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะคะ ในการที่ช่วยจัดงานนี้กันหมดเลยนะคะ ฉะนั้นขอถามค่ะท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระยองนะคะ คุณชัยรัตน์ไตรรัตน์จรัสพรนั่นเองค่ะ ได้กล่าวถึงกิจกรรมนะคะ รวมถึงการสนับสนุนจากภาคเอกชนในพื้นที่ค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับกราบเรียนท่านปลัดจังหวัดนะฮะท่านนายกรองนายก ระยองนะครับท่านผอททแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้เราเราท่านผอททของเราเนี่ยฮะนำสื่อมวลชนมาจากภาคกลางมาจากส่วนกลางเลยนะฮะหลายท่านที่น่าคุ้นๆกันนะครับแล้วก็สื่อมวลชนที่อยู่ในท้องที่ด้วย นะฮะนี่คือการประชาสัมพันธ์ที่ได้ผลนะครับ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเรายืนยันตรงนี้ว่าเราพยายามจะหานักท่องเที่ยวที่ดีๆเข้ามาแล้วเนี่ยผู้ประกอบการต้องเข้ามาร่วมมือกับพวกเรานะฮะอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะฮะตอนงานงานเที่ยวบ้านเพเกาะเสม็ดตรงนี้ทุกปีเราก็จะมี voucher แจกสำหรับ เชิญชวนแขกผู้มีเกียรติต่างๆมีโอกาสเข้ามานะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคงจะหนีไม่ไม่แพ้กันคือช่วงนี้เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวดูทะเลสิครับสวยงามมากแล้วก็ไม่มีคลื่นลมด้วยแล้วก็เป็นทะเลที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเอ่อเขาเรียกว่า ภัยธรรมชาตินะครับเพราะว่าที่นี่ปลอดภัยแล้วก็การเดินทางใกล้มากครับขณะเดียวกันจะมีทางภาคอีสานเข้ามานะครับทางนครสวรรค์ อุทัยธานีพิษณุโลกนะครับ นครศรีธรรมราชนครนครราชสีมานะครับก็จะเข้ามาทำทำตลาดทางนี้ด้วยจะมาซื้อสินค้าจากพวกเราไปด้วยนะก็ฝากพวกเราด้วยว่า สิ่งที่พวกเราผู้ประกอบการต้องเตรียมพร้อมแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ดีๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะนี่คือสิ่งที่สมาคมทำกันอยู่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ได้ทราบถึงประวัตินะคะ รวมถึงความร่วมมือของทุกหน่วยงานกันแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะอยากทราบไหมล่ะคะว่า เอ๊ะในงานเทศกาลเที่ยวทะเลนะคะ หาดบ้านเพเกาะเสม็ดครั้งที่ สิบสี่ เนี่ย จะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษอะไรอะไรนอกเหนือจากปีอื่นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขวัญข้าวนะคะ จะถามท่านรองนายกนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณกิติเกียรติมนตรีนั่นเองค่ะ
วันนี้ต้องเรียนนะครับว่าในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับโดย ท่านนายกปิยะปิตุเตชะนะครับก็ ให้การสนับสนุนในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองมาโดยตลอดนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่าจังหวัดระยองเองเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีความพิเศษกว่าจังหวัดอื่นในประเทศไทยนะครับคือมีเศรษฐกิจทั้งสามด้านที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของการเกษตรและที่สำคัญนะครับก็เป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้จังหวัดระยองเองเนี่ยซึ่งมีสภาพที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นเนี่ยก็ จะมีการ มียุทธศาสตร์ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นอีกยุทธศาสตร์หลักอีกยุทธศาสตร์หนึ่งนะครับซึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้ร่วมกับทาง จังหวัดระยองนะครับร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะฮะท่านธานีสามารถกิจนะครับซึ่งท่านผู้ว่าเองเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องของยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวมาโดยตลอดนะครับซึ่งจะเห็นได้จากที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดระยองเรานะครับจะมีการดึงกิจกรรมต่างๆนะครับมาจัดในจังหวัดระยองเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะว่าที่ผ่านมาต้องเรียนว่าสภาพบ้านเมืองนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการประท้วงกันก็ดีเนี่ยก็จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ย มีการสะดุดชะงักบ้างแต่จังหวัดระยองเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นจังหวัดที่มีผลกระทบในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับฉะนั้นเนี่ย จึงเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางเทศบาลตำบลเพนะครับซึ่งนำโดยท่านนายกชัยรัตน์นายกไพรัตน์อรุณเวชเศรษฐ์นะครับซึ่งในองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเองเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมนะครับท่านนายกนะครับที่ท่านเนี่ยเห็นความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวและที่ผ่านมาเนี่ยก็ชัดแล้วว่าทางเทศบาลเพเนี่ยก็จัดมาถึงครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สิบสี่นะครับการจัดงานสิบสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมมาไม่ครบทุกครั้งนะฮะแต่ว่าก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมาได้บ่อยก็จะเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาของรูปแบบของงานเนี่ยไปในทางที่มีความทันสมัยยิ่งขึ้นมีการดึงดูดให้คนมาเที่ยวมากขึ้นนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าอย่างที่ท่านปลัดจังหวัดได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า ปลาหมึกของจังหวัดระยองเนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศไทยแต่ผมว่าท่านลองมาชิมนะครับในงานนี้จังหวัด ปลาหมึกของเรานี่อร่อยที่สุดในโลกนะครับใครไม่มาก็อดกินนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเชิญชวนนะครับให้มาชิมปลาหมึกที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับในส่วนของกิจกรรม ที่ทางเทศบาลบ้านเพได้จัดนะครับก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่มีเป็นประจำก็คือในเรื่องของการว่ายน้ำข้ามไปเกาะเสม็ดนะครับเพราะว่าเทศกาลของเราเนี่ยก็เป็นชื่อว่าเทศกาลเที่ยวหาดทะเลบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ที่ที่จะไปเที่ยวเกาะเสม็ดก็ต้องมาขึ้นเรือที่หาดบ้านเพนะครับท่านก็จะได้รับความสะดวกซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเองเนี่ยได้ทำท่าเรือที่เสม็ดนะครับไว้สำหรับรองรับทุกท่านให้ได้รับความสะดวกได้รับความปลอดภัยแล้วก็การเดินทางเนี่ยท่านจะได้ มีมีความปลอดภัยแล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับบางครั้งเนี่ยก็ต้องเรียนว่าคนที่ไม่ค่อยได้นั่งเรือเนี่ยก็อาจจะมีความระแวดระวังแล้วก็อาจจะกลัวในเรื่องของการนั่งเรือนะครับก็ต้องยืนยันนะครับว่า ทางเทศบาลแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับก็ พยายามจะบริการทุกท่านได้รับความสะดวกนะครับแล้วก็หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านได้รับความสุขแล้วก็ได้รับ การชิมอาหารที่มีรสชาติอร่อยสดสะอาดแล้วก็ราคาถูกนะครับฉะนั้นนึกถึงทะเลนึกถึงระยองนึกถึงอาหารทะเลนึกถึงเทศกาลเที่ยวหาดทะเลบ้านเพเกาะเสม็ดครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาละค่ะ ได้รับรู้ถึงรายละเอียดของงานในวันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมชื่องานนะคะนั่นก็คือเที่ยวทะเลนะคะ หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนั่นเองค่ะ เป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ได้รับรู้รายละเอียดกันไปมากมายเลยทีเดียวค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้วนะคะ อิ่มตา อิ่มใจ อิ่มท้อง อิ่มอร่อยกับเกาะบ้านเพนะคะ แล้วก็เกาะเสม็ดด้วยนะคะ โอ้โห ยังไงเนี่ยห้ามพลาดกิจกรรมนี้เลยทีเดียวนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนมากันเลยค่ะ และขวัญข้าวจะมาอัปเดตกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ชมกันอีกนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เวลาของขวัญข้าวก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้ากับขวัญข้าวค่ะ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่